ความสุขอย่างหนึ่งของ คนส่วนใหญ่ก็คือ การที่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ เป็นไปดั่งใจ แต่บ่อยครั้งเราจะพบว่า เราต้องเจอกับ สิ่งต่างๆมากมายนะที่มันไม่เป็นไปดั่งใจ เรียกว่า เกิดขึ้นได้แทบทุกวัน แล้วก็ อาจจะทุกที่เลยก็ได้ แม้จะไป พักในโรงแรมหรูๆอยู่คฤหาสน์ ไปอยู่รีสอร์ท ที่มีทิวทัศน์สวยงาม เราก็ยังเจอกับสิ่งที่ไม่เป็นไปดังใจ อาจจะเป็นเรื่องอาหาร สถานที่ ดินฟ้าอากาศ ข้าวของเครื่องใช้ รวมทั้งผู้คนด้วย ซึ่งเราเนี่ยแต่ละวันก็ต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้นะ และชีวิตมันจะ ง่ายขึ้นมากเลย ถ้าอาหารสถานที่ดินฟ้าอากาศผู้คน ข้าวของเครื่องใช้เช่นรถยนต์โทรศัพท์ หรือว่ากล้อง แม้แต่ นาฬิกาปากกานี่มันเป็นไปดังใจ การเจอ หรือพบว่ามันไม่เป็นไปดังใจนี่ก็จะ มีความหงุดหงิด โมโหไม่พอใจ พูดง่ายคือเกิดความทุกข์ พอทุกข์แล้วก็อดไม่ได้ที่จะ ไปโทษนะสิ่งนั้นสิ่งนี้ โทษ คนปรุงอาหารแม่ครัวว่า ทำอาหารไม่อร่อย โทษ ดินฟ้าอากาศ โทษผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือ หรือบางทีก็ โทษโชคชะตา แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะลืมกลับมา มอง กลับมาที่ตัวเอง ว่า ไอ้ที่ทุกข์เนี่ยนะ มันเป็นเพราะใจเราหรือเปล่า คนที่เขาเลี้ยงแมวนะ เวลา เรียกแมว มันไม่ยอมมา เขาก็รู้สึกเฉยๆแต่ถ้าเรียกลูกแล้วลูกไม่มา ก็ไม่พอใจ เวลา แมว เกิดข่วนหรือกัดขึ้นมา เจ้าของอาจจะรู้สึกเฉยๆ แต่ว่าพอ คนรักหรือว่า เพื่อน พูดจา ไม่ถูกใจนะ โกรธเลยนะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ แมวเรียก เรียกแมวไม่มา แมวกัดแมวข่วนไม่โกรธ แต่เรียกลูกหรือเรียกเพื่อนเพื่อนไม่ขานลูกไม่มา โมโห หรือว่า เขาพูดแรงๆ หรือบางทีอาจจะพูดกระด้างกระด้าง ก็ไม่พอใจ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า ปกติเวลาเราคนที่เลี้ยงแมวเขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากแมว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกมัน มันไม่มาหา เขาก็เลยไม่โกรธไม่โมโห แต่ว่ากับลูกกับคนรู้จักกับเพื่อนเนี่ย เรามีความคาดหวัง เช่นคาดหวังให้เขาตอบสนองคาดหวังให้เขา พูดจาไพเราะหรือว่า เอาเอาใจเรา พอเขาไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังก็เลยทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ที่เราทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่เพราะ พฤติกรรมหรือการกระทำของเขาหรือของ สิ่งที่อยู่ข้างนอก แต่มันเป็นเพราะใจเราเรามีความคาดหวัง เรามีความคาดหวังกับอาหารว่าเนี่ยมันต้องอร่อยเพราะว่า ราคาแพง เป็นอาหารในภัตตาคาร นั้นพอมันไม่รสชาติไม่ตรงกับความคาดหวัง ก็เลยเกิดความไม่พอใจ นั่นจะว่าไปแล้วเนี่ย ไอ้ความทุกข์เนี่ย ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเป็นเพราะความคาดหวังของเราต่างหาก รวมทั้งคาดหวังให้มันเป็นไปดั่งใจเราด้วย ถ้าไม่อยากทุกข์นะเราก็เพียงแต่ลดความคาดหวังลง หรือว่าไม่ยึดติดกับความคาดหวัง วางใจยังไงกับแมวนะก็วางใจอย่างนั้นเนี่ยกับผู้คน มันก็จะทุกข์น้อยลงนะ หรือไม่เช่นนั้นก็ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าดินฟ้าอากาศมันผันผวนแปรปรวนก็ ก็ยอมรับมันเป็นอย่างนั้นแหละ เจอรถติดอ่ะก็ ยอมรับว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว แม้มันจะไม่เป็นไป ดั่งใจนะแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับมัน พอเรายอมรับนะมันก็ ใจมันก็ หายทุกข์นะ มันจะไม่มีเสียงบ่น โวยวายตีโพยตีพาย หรือไม่ฉะนั้นก็ มองว่าเนี่ยที่มัน ไม่เป็นไปดังใจ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือคำพูดของเขา ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไม่เป็นไปดังใจมันไม่ถูกใจ รวมทั้งอาหารที่ไม่ถูกใจ มันก็เป็น แบบฝึกหัดให้กับเรา ฝึกให้มีขันติธรรม ให้มีความอดทน หรือว่าฝึกให้รู้จักปล่อยวาง เอามาเป็นโจทย์ในการฝึก จิตใจของเราได้ รวมทั้งการกระทำและคำพูดของผู้คนด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดว่า ไม่ปรับใจแบบนี้นะ พออะไรที่มันไม่เป็นไปดังใจเนี่ย มันก็จะกลายเป็นไม่ถูกใจ และจากไม่ถูกใจก็กลายเป็นขัดใจ พอขัดใจแล้วเนี่ยทุกข์เลยนะทุกข์กว่าเดิม แต่ที่จริงเนี่ยไอ้สิ่งที่ มันทำให้เรารู้สึกขัดใจนะ มองให้ดีนะมันสามารถจะขัดใจเราให้ไอ้เกลี้ยงเกลาได้ ขัดอัตตาตัวตนของเราเนี่ย ให้มัน บางลง ไอ้สิ่งที่ไม่ถูกใจเราเนี่ยหรือสิ่งที่มันขัดใจเราเนี่ยมัน มันสามารถจะมาใช้เป็นเครื่องขัดกิเลสจากใจเราได้นะ เพราะบางทีเนี่ยที่มันไม่ถูกใจเราหรือว่าขัดใจเราเพราะว่า มันไปกระทบกับอัตตา มันเป็นมันไม่เป็นไป ตามความปรารถนาของอัตตาหรือกิเลส ถ้าปรนเปรอมันตลอดเวลามันก็กำเริบหรือว่ามันก็ เติบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็กลายมามีอำนาจเหนือเรามากขึ้นทุกที แต่ว่าถ้าเจออะไรที่ ไม่ถูกใจมันไม่ปรนเปรอมัน หรือทรมานมันบ้างนะ มันก็จะ สงบเสงี่ยมมากขึ้นนะ อัตตาหรือว่ากิเลสเนี่ยหรือมานะเนี่ยนะถ้าไป ปนเปื้อมัน หรือไปสนองความต้องการของมันนี่ มันจะเหิมเกริมมากขึ้น แต่ว่าถ้ามัน ถูกขัด หรือว่า ถูกกระทบบ้าง มันก็จะ สงบเสงี่ยม และ ไม่มีอะไรที่จะช่วยให้มัน สงบเสงี่ยมได้ดีกับการที่เจอ สิ่งที่ทวนกระแส หรือขัดกับความต้องการของมัน และสิ่งที่ขัดใจเราเนี่ยนะที่จริงมันก็เป็นการขัดใจกิเลสมากกว่า และถ้าเรามาใช้ในการขัดกิเลสนะหรือว่าขัดอัตตานี่มันก็จะ มันก็จะดีกับเราเองนะ อันนี้เราเรารู้จักใช้ นะสิ่งที่ ไม่เป็นไปดั่งใจเนี่ย ทำให้จิตเรามีคุณภาพดีขึ้น คือมาใช้เป็นประโยชน์ในการ ฝึกจิตฝึกใจ ให้กิเลสเบาบาง ให้อัตตามานะนี่มัน นะเจียมเนื้อเจียมตัวมากขึ้น ไม่กำเริบเสบสาร มันกลายเป็นประโยชน์นะ สิ่งที่ไม่เป็นไปดังใจสิ่งที่ไม่ถูกใจเราหรือสิ่งที่ขัดใจเรา ถ้าเอามาใช้ดีก็มีคุณค่านำพาเราไปสู่ วิถีความสุขได้ง่ายขึ้น และที่จริงถ้าเรามองให้ดีๆเนี่ยนะ ไอ้ที่มันไม่เป็นไปดังใจ หรือว่าสิ่งที่มันไม่ถูกใจเรา หรือการกระทำคำพูดของคนที่มันขัดใจเราเนี่ย จริงๆแล้วนี่มันกำลังบอกอะไรเราบางอย่างที่มีความสำคัญมากนะ มันกำลังบอกเราว่าเนี่ย ไม่มีอะไรที่เราจะควบคุม ได้เลย มันไม่อยู่ในอำนาจการบังคับบัญชาของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้โทรศัพท์รถยนต์ หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยง จะว่าไปแม้กระทั่งร่างกายของเราเนี่ยที่ว่าเป็นของเราของเราเนี่ยมันก็ บ่อยครั้งก็ไม่เป็นไปดั่งใจเรา หรือก็ปวดโน่นปวดนี่ หรือไม่ก็ ง่วงเหงาหาวนอน หรือว่า ไม่สวยไม่งาม ไม่ smart นะ บางทีอยากจะทำ ทำงานแต่มันก็ดันไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง มันจะป่วยมันจะง่วงมันจะนอนอย่างเดียว บางครั้งร่างกายเนี่ยมันก็ไม่เป็นไปดั่งใจนะแถม ยิ่งกว่านั้นคือไม่ถูกใจหรือขัดใจเราด้วยซ้ำ นั่นเป็นเพราะอะไรนะมันเป็นเพราะว่า มันไม่ใช่ของเรา มันไม่อยู่ในอำนาจ การบังคับบัญชาของเราได้อย่าว่าแต่ อาหารผู้คนสถานที่ดินฟ้าอากาศ แม้กระทั่งกายและใจของเรารูปและนามนี่มันก็ ไม่อยู่ในอำนาจที่เราจะควบคุมได้มันก็เลยไม่เป็นไปดังใจ มันก็เลยไม่ถูกใจเรา ในหลายครั้งหลายคราว หรือบางทีก็ขัดใจเราด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันบอกเรามันสอนเรามันแสดงสัจธรรมให้เรา เห็นถึงความจริงที่เรียกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตา สิ่งทั้งปวงนะ เหตุการณ์ทั้งหลาย ที่มันไม่เป็นไปดังใจไม่ถูกใจเราขัดใจเราเนี่ย มองให้ลึกๆมองให้ทะลุถึงความ หงุดหงิดรำคาญไม่พอใจ มันก็จะเห็นว่า มันกำลังสอนสัจธรรมให้กับเรา ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามัวแต่หัวเสียง เอาแต่ทุกข์เอาแต่หงุดหงิดนะ มันก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้ เห็นสัจธรรมอันนี้ แล้วก็ยังทำให้เรายังคงหลงต่อไปหรือโง่ต่อไป ยังคงไปคาดหวังสิ่งต่างๆให้มันเป็นไปดั่งใจ พยายามควบคุมบังคับให้มันถูกใจเรา เรียกร้องแสวงหาสิ่งที่ ไม่ขัดอกขัดใจเรา ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้าง หรือว่าคนรัก แต่แม้กระทั่งร่างกาย และจิตใจเรามันก็ยังไม่ยอม ที่จะอยู่ในอำนาจของเราเลยแล้วเราจะหวังให้ ผู้คนสิ่งของ มันอยู่ในอำนาจของเราถูกใจเราได้อย่างไร ผู้คนจำนวนมากก็ยังคงหลงนะ กับการเรียกร้องคาดหวังหรือบีบคั้นคาดคั้น ให้อะไรต่ออะไรหรือใครต่อใครมา เป็นไปดั่งใจถูกใจเรา มันก็เลยทุกข์ไม่จบไม่สิ้นสักทีเพราะใจไม่ยอมเปิดรับความจริง ที่อยู่เบื้องหลัง เหตุการณ์ต่างๆที่มันไม่ถูกใจเราเนี่ย นั่นคือว่า ทุกอย่างมันเป็นอนัตตา งั้นถ้าเราเปิดใจยอมรับความจริงอันนี้เนี่ย เราจะวางใจได้ถูกต้องมากขึ้น เราจะไม่มัวแต่คาดหวังหรือคาดคั้น ให้อะไรต่ออะไรเป็นไปดั่งใจ ก็ไม่ถึงกับลงไม่ถึงกับงอมืองอเท้านะเราก็ทำ ทำตามเหตุตามปัจจัยแต่ว่าใจเนี่ยมันไม่ไป ไปคาดหวังหรือยึดมั่นว่าไม่ต้องเป็นไปดั่งใจเรา ทำงานก็ทำเต็มที่ แต่ถ้ามันไม่สำเร็จไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังไม่เป็นไปดั่งใจก็ มันก็แค่งานล้มเหลวนะ แต่ว่าใจไม่ทุกข์ อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนว่าเนี่ยงานล้มเหลวนะแต่ตัวหลวงพ่อไม่ล้มเหลว คือไม่ทุกข์นะ ในบรรดาและในบรรดาสิ่งที่มัน ทำให้เราเป็นทุกข์เพราะว่าไม่ถูกใจเราหรือขัดใจเราเนี่ยนะ ที่สำคัญคือคนนะคน ไปอยู่ที่ไหน แล้วมีความทุกข์ มันส่วนใหญ่ก็เพราะคนนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน หรือที่บ้านหรือแม้กระทั่งที่วัดนะ มีหลายคนเลยนะ อยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุข ทำงานที่ไหนก็ มีแต่ความหงุดหงิด เพราะว่า มันมีแต่ หรือเห็นแต่คนที่ เป็นปัญหา คนนู้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดี งี่เง่า เห็นแก่ตัว เกียจคร้าน แล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ทำงานไปก็บ่นไปทำงานก็บ่นไป บางทีไม่ใช่ที่ทำงานเดียวนะที่บ้านด้วย เห็นแต่ปัญหาแล้วก็เรียกร้องอยากจะ ให้ใครต่อใครมาจัดการกับพวกคนเหล่านี้ พอไม่มีใครมาจัดการก็หรือ ทำ ไม่ถูกใจ ไม่ทำให้ปัญหามันหมดสิ้นไปก็โมโห มีหมอหนุ่มคนหนึ่งนะ แกก็เป็นคนขยันขันแข็งนะ แต่ว่าพอมาทำงานที่โรงพยาบาล แห่งหนึ่งได้ไม่ถึงปีแกก็ หงุดหงิดรำคาญเป็นทุกข์มากเลย เพราะว่า เห็นแต่คนเนี่ยมีปัญหา ทั้งหมอโดยการพยาบาล หรือว่าเจ้าหน้าที่ วันหนึ่งก็ไประบายอารมณ์ใส่ เจ้านายหมอรุ่นพี่นะซึ่งเป็นหัวหน้าผู้อำนวยการ แผนกนะ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยมีแต่ปัญหา หัวหน้าก็เลยบอกว่าเนี่ย ที่ไหนก็มีปัญหาทั้งนั้นแหละ หมอคนนี้อยากจะย้ายไปโรงพยาบาลอื่นนะ รุ่นพี่บอกเนี่ยที่ไหนก็มีปัญหา ถึงคุณไปที่อื่นคุณก็เจอปัญหาอีก มีที่เดียวที่ไม่มีปัญหานะ ตรงนั้นตรงไหนรู้ไหมข้างล่างนี่ไง มองลงไปจากตึกนะ ตึกสูงนะมองลงมาเนี่ย คือสุสาน <laughs> สุสาน สุสานนี่เงียบสงบเลยนะ หมอหมอใหญ่บอกเนี่ยตรงนั้นแหละ คือที่ที่ไม่มีปัญหา ที่ที่ไม่มีปัญหาคือที่ที่มีแต่คนตายนะ ถ้าตราบใดที่ ยังที่ไหนยังมีคนอยู่นะมันมีปัญหาทั้งนั้นแหละ งั้นจะไปอยู่ในที่ที่มันไม่มีปัญหาเลยเนี่ย มันยากนะตราบใดที่ยังมีคนอยู่ ที่จริงอย่าว่าแต่ คนอื่นเลยนะ แค่ไม่มีใครเลยเนี่ยแค่อยู่คนเดียวเนี่ย มันก็มีปัญหาแล้วล่ะ เพราะ กี่คนนะ ที่ จะมีความสุข เวลาอยู่คนเดียวหรืออยู่ลำพัง คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะหรือแทบจะทั้งหมดเลย อยู่คนเดียวเมื่อไหร่เนี่ยนะโหจะหงุดหงิดจะจะ มีการกระสับกระส่ายทุรนทุรายขึ้นมาทันทีเลย ช่วงล็อกดาวน์เนี่ยคนจำนวนมากเนี่ย เป็นทุกข์มากเลยทั้งที่ไม่ได้อดอยากไม่ได้หิวโหย ทั้งที่อยู่สบายมีกิน มีหนังให้ดู แต่ก็งุนง่าน เพราะอะไรเพราะอยู่คนเดียว ไม่ได้อยู่กับใครเลยนะ อยู่คนเดียวก็ยังหงุดหงิดงุนง่านทุรนทุราย เพราะว่า จิตใจหรือว่า ความคิดเนี่ยนะโอ้มันวิ่งไม่หยุดเลย แล้วมันไม่เป็นไปดั่งใจเลยไอ้ความคิดเนี่ยหรือจิตใจเนี่ย มันไม่ยอมสงบนะมัน งุนง่าน งั้นอย่าว่าแต่ อยู่กันสองคนสามคนนะแล้วมีปัญหาเลยนะแค่อยู่คนเดียวก็ยังมีปัญหาเลย ตราบใดที่ยังมีคนอยู่ ก็มี พระบางรูปนะ มาอยู่วัดได้สักพักก็ไม่ไหวแล้ว มีแต่ปัญหา ไม่อยากอยู่แล้วอยากจะไปที่อื่น ถ้าขืนไปที่อื่นนะก็ มีแต่ปัญหาอีก ต้องเจอปัญหา แล้วจะว่าไปเนี่ยนะ เราจะคาดหวัง ที่ที่ไม่มีปัญหาเลยหรือจะไปอยู่แต่ที่ที่ไม่มีปัญหาเลยเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ แล้วถ้าเป็นนักปฏิบัติด้วยแล้วเนี่ยนะ เราคิดแต่จะไปอยู่ในที่ที่ไม่มีปัญหาเลยเหรอ แล้วที่ที่ไม่มีปัญหานี่มันมีมันมีจริงหรือเปล่านะ มันไม่มีหรอก หรือถึงมีนะแล้วเราคิดแต่จะไปอยู่ในที่ที่มีปัญหาที่ไม่มีปัญหาเนี่ยมันก็ ไม่ใช่วิสัยนักปฏิบัตินะ วิสัยนักปฏิบัติเนี่ยมันพร้อมจะอยู่ได้ทุกที่ จะมีปัญหามากหรือน้อย ก็สามารถอยู่ได้ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ ไอ้ปัญหาที่เกิดจากผู้คนมันก็ต้องแก้แต่จะไปแก้แต่ข้างนอกมันต้องแก้หรือปรับที่ใจด้วย นะปรับใจของตัวเอง เช่นการกระทำคำพูดของเขาก็ไม่เอามาเป็นอารมณ์ หรือไม่เช่นนั้นก็เอามาเป็นเครื่องฝึกนะฝึกขันติฝึกสติ ใจมันกระเพื่อมเวลาได้ยินการกระทำหรือเห็นคำพูดเวลาได้ยิน เวลาเห็นการกระทำหรือคำพูด ได้เห็นการกระทำหรือได้ยินคำพูดของใครที่ไม่ถูกใจก็ ใจมันกระเพื่อมก็รู้เท่าทัน ไม่ปล่อยให้ความหงุดหงิด ขุ่นมัวมาครอบงำใจ ห้ามเขาไม่ให้พูดไม่ได้นะแต่ห้ามใจเราไม่ให้เป็นทุกข์นี่ มันทำได้นะ ไม่ใช่ด้วยการกดข่มแต่ด้วยการรู้ทัน ต้องหันมา ปรับแก้ที่ใจของตัวด้วย อย่าไปคิดแต่จะไปแก้ที่คนอื่นอย่างเดียว อันนี้เป็น หน้าที่เลยหรือเป็นวิสัยของนักปฏิบัติธรรมเลยทีเดียว พร้อมที่จะอยู่ได้ในทุกที่ แม้จะมีปัญหา แต่ที่จริงเนี่ยทุกที่มันก็มีปัญหาทั้งนั้นแหละ ยกเว้นสุสานนะ ที่ที่ไม่มีคนเลยเนี่ยอันนี้ถึงจะไม่มีปัญหาจึงจะเงียบสงบ แต่แต่ละที่มีคนแม้มีเราเป็นคนเดียวก็มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วล่ะถ้าไม่รู้จักวางใจให้เป็น นี่พอเราปรับใจวางใจให้ถูกนะอ่า มันก็สามารถจะอยู่ได้ในทุกที่ ใครก็จะมีปัญหานะแต่ว่าเราไม่มีปัญหาใครก็จะทุกข์แต่เราไม่ทุกข์ นะ แล้วก็พร้อมจะเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาด้วย แต่น้อยเนี่ยก็ ทำใจไม่ให้ทุกข์ไว้ก่อน ด้วยการตระหนักว่า มันเป็นเรื่องธรรมดา ปัญหาก็คือคือทุกข์ชนิดหนึ่ง แล้วในปฏิบัติธรรมก็ต้องรู้นะว่า ทุกข์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ มีอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่าง สัพเพสังขาราทุกขัง สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ ขึ้นชื่อว่ามันเป็นทุกข์คือมันมันเป็นปัญหา แต่ที่จริงเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอกนะถ้าว่าเรา ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นให้มันเป็นไปดังใจ เช่นไปยึดว่ามันต้องเที่ยงยึดว่ามันต้องสุขยึดว่ามันมันต้องอยู่ในอำนาจของเรา แล้วถ้าวางใจแบบนี้เนี่ย ปัญหาเกิดแน่ แต่ถ้ามองว่าเออ มันไม่มีอะไรที่เที่ยงมันไม่มีอะไรที่เป็นทุกข์ ไม่ยึดมั่นว่ามันเป็นสิ่งที่เที่ยงจีรังไม่ยึดมั่นว่ามันเป็น สิ่งที่จะต้องให้ความสุขกับเราหรืออยู่ในอำนาจของเรา อยู่ที่ไหน มันก็ไม่มีปัญหา นั้นเนี่ยคนเราต้องกลับมาที่ใจของตัวนะ มีลูกศิษย์อาจารย์สิงห์ทองคนหนึ่งนะเป็นผู้ชายเนี่ย ทุกครั้งที่มากราบอาจารย์สิงห์ทองนะแกก็จะ บ่นว่าเนี่ยเจ้านายไม่ดีลูกน้องไม่ดี ผมย้ายงานแล้ว ผมย้ายไปทำงานที่ใหม่แล้ว แกมากราบหลวงพ่ออาจารย์สิงห์ทองเนี่ยเจ็ดครั้งก็พูด เหมือนเดิมทุกครั้งว่าเจ้านายไม่ดี ลูกน้องไม่ดีแล้วก็ย้ายงานแล้ว พูดมาเยี่ยมมากราบเจ็ดครั้งก็ พูดเหมือนเดิมทั้งเจ็ดครั้งแล้วก็ย้ายงานมาแล้วเจ็ดที่ จนทั้งครั้งที่แปดก็มากราบอีกนะแล้วก็มาบ่นอีกนะว่าเจ้านายไม่ดีลูกน้องไม่ดี ผมย้ายงานใหม่แล้ว อาจารย์สิงห์ทองก็เลยบอกเนี่ย ไอ้ทั้งแปดที่เนี่ยที่คุณ ที่คุณย้ายเนี่ยนะ มันมีตัวร่วมอยู่ตัวหนึ่งนะคือตัวคุณนะ แล้วคุณควรกลับมาดูตัวเองบ้างนะว่า ตัวเองนี่เป็นปัญหาหรือเปล่า ควรกลับมาพิจารณาตัวเอง ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่ตัวคุณ เพราะว่าแกหายไปเลยนะ ไม่รู้ว่าได้คิดได้ข้อคิดหรือว่าไม่พอใจ อุตส่าห์ย้ายงานมาเจอวัดมาอยู่วัดวัดมีปัญหาอีก ไปดีกว่านะไปอยู่ไปวัดใหม่ดีกว่า ที่ครูบาจะพูดให้ถูกใจเนี่ย ไอ้แบบนี้ก็มีนะ ถ้าคนเราต้องย้อนกลับมาที่ใจของเรา วางใจให้ถูกนะ ที่จริงเนี่ย ที่ว่าเห็นว่าที่โน่นมีปัญหาที่นั่นมีปัญหานี่นะ แต่เป็นเพราะว่าเห็นแต่ชอบเห็นแต่ ด้านลบของคนนั้นคนนี้ คนนี้ก็ไม่ดีคนนั้นก็ไม่ดี นะ พอมองเห็นแต่ด้านลบเนี่ยมันก็รู้สึกว่าที่นี่ไม่น่าอยู่ ที่นี่ไม่น่าทำงานด้วย และจริงมาจะไม่ใช่แค่มองเห็นว่าเขาไม่ดีหรือมองเห็นแต่ด้านลบของเขานะ มันธรรมดานะพอมองเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยตัวเองก็อดไม่ได้ที่จะจู้จี้ขี้บ่น พอจู้จี้ขี้บ่นก็เลยเกิดปัญหาคนอื่น เกิดความขัดแย้งก็เลยอยู่ไม่ได้ หรือไม่เช่นนั้นก็เพราะมีความคาดหวังพื้นฐานว่า มันต้องมีที่ที่ไม่มีปัญหา มันต้องมีที่ทำงานที่ทุกอย่างราบรื่น ถ้าคิดแบบนี้นะมันจะผิดหวัง อย่าว่าแต่ที่ทำงานเลยนะ นะอยู่วัดก็ผิดหวังนะเพราะว่า ทุกที่มันมีปัญหาทั้งนั้นแหละ ตราบใดที่มีคน และปัญหาส่วนหนึ่งนะ มันก็เกิดจาก ใจของเรานะที่วางไว้ไม่ถูก เช่นมีความคาดหวัง ว่าทุกอย่างมันต้องราบรื่นเลิศเลอ perfect หรือว่า ทุกอย่างต้องอยู่ในอำนาจของเรา พอมันไม่เป็นไปอย่างที่ เราคาดหวังหรือคุมไม่ได้ก็เป็นทุกข์ งั้นเอาบทเรียนเราเนี่ยมาฝึกใจเราได้นะฝึกใจเราเนี่ย ถ้าเรารู้จักปรับใจของเรา ไม่ใช่แค่ปรับใจเดียวเปิดใจรับสัจธรรมความจริงในเรื่อง พระไตรลักษณ์ เรื่องอนัตตาเนี่ย ไอการอยู่ทุกที่ มันก็มีความสุขได้ไม่ยากนะ